ครับส่วนแหล่งข่าวชาวใต้ช่วงแก้ประเด็นนะครับประเด็นดีๆที่เกิดขึ้นในพื้นที่สิบสี่จังหวัดภาคใต้ของเรานะครับวันนี้อยู่ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีประเด็นดีประเด็นสำคัญเดือนตุลาคมนี้คือวันออกพรรษาต้องมาที่งานเดือนสิบเอ็ดกับน้องงอมที่บันดอนสุราษฎร์ธานีนะปีนี้นะครับเมื่อที่บอกกันไว้ครับงานประเพณีใหญ่ของจังหวัดนะครับโดยมีแม่งานหลักๆคือจังหวัดสุราษฎร์ธานีองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุราษฎร์ธานีและก็เทศบาลนครสุราษฎร์ธานีรวมถึงภาคส่วนต่างๆที่ร่วมกันจัดมาเป็นเรียกว่าเป็นร้อยปีแล้ว
ค่ะ ค่ะ อืมใช่ค่ะ
นะครับวันนี้ในส่วนขององค์การบริหารส่วนจังหวัดสุราษฎร์ธานีถือเป็นแม่หานใหญ่เหมือนกันนะครับเขาบอกว่าทาหลูดแดงปัดแก้มระเรือจับมือคนที่บ้านมาเล่เรือพระประจำปี
อืม
สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
ค่ะ
กันเพราะฉะนั้นเนี่ยในส่วนนี้เป็นผันพืชเราไปคุยกับทางด้านของท่านพงศักดิ์จ่าแก้วนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุราษฎร์ธานีรวมแกะประเด็นกับเราครับสวัสดีครับท่านนายกครับสวัสดีครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ตอนรับสู่แหลงข่าวชาวใต้ครับ
ค่ะ
ก่อนอื่นเลยผมติดใจเฉอนี่ทาลูดแดง
อืม ชื่อน่ารักแรง
ปัดแก้มระเรือจับมือคนที่บ้านมาเลเรือพระปันเรือท่านนายกครับ
ก็ถือว่างานเดือนเบ็ดบ้านเราเนี่ยเป็นงานที่บรรพบุรุษเราสร้างขึ้นมานะ
ครับ
เรื่องการขบวนการจัดเรือผาเนี่ย
ครับ
มาตั้งแต่รุ่นเด็กๆหมายความมาถ้าใครไม่ได้มานี่จะเสียใจจนนู่นข้ามปีอ่ะ
กลางปีครับ
ค่ะ
ใช่
เออรอปีหน้าหลานเลย
ใช่ แล้วก็ เป็นการสืบทอดมาเป็นเป็นหลายสิบปีนะครับก็
ค่ะ
ครับ
ถือว่าวันนี้เรามา สร้างประวัติศาสตร์หรือสร้างวัฒนธรรมประเพณีของจังหวัดสุราษฎร์ธานีให้คนก็ดูนะครับแต่ผม
อืม
ค่ะ
เชื่อว่าคนสุราษฎร์มารวมตัวอยู่เป็น หกเจ็ดหมื่นคนนะครับ
อืมค่ะ
อืมนะครับก็เหมือนที่ว่าแหละ
อืม
วันนั้นก็จะแต่งแต่งหน้าแต่งตาอะไรนะต้องช่วยเลยวันนั้น
ช่วย
<laughs> มัน
นะครับ
กันมาเลยแล้วนะ
มันมัน
อ่านะครับ
ช่วยแข่งกับเรือพระมาแล้ว
อ่าเหมือนรู้กว่านะทีนี้มาในส่วนสำคัญนะเมื่อที่ผมบอกว่าสามปากส่วนใหญ่ๆนะครับที่รวมจัดนะครับอบจเองให้ความสำคัญประเพณีมันพันธุ์พืชมั้งครับ
ค่ะ ค่ะ
โอ้นี่ องค์การบริหารส่วนจังหวัดเนี่ยให้ความสำคัญ
ครับ
มาเพราะว่า ผมเนี่ยเด็กๆนี่ถ้าไม่ได้มาอ่านเดอะเบสก็ถือว่า ผมเสียใจข้ามปีอ่ะ
อืม
ค่ะ
คือถึงวันนี้
อืม
ผมพยายาม อัดให้เต็มที่ว่าทำเพื่อให้ให้ให้ประชาชนเนี่ยได้มีความ ความรวมความสะดวกสบายในการมาท่องเที่ยวหาดเดือนเบ็ดของเรา
ครับ
ก็สุดท้ายเนี่ยก็เพิ่มงบประมาณตั้งแต่สามล้านขึ้นเป็นห้าล้านขึ้นเป็นเจ็ดล้าน
ครับ
อืม
ก็พัฒนาเติบโตขึ้นไปเพิ่มนะครับ
อืม ครับ
ค่ะก็คือเราก็สนับสนุนในเรื่องของงบประมาณที่ว่าเพิ่มขึ้นทุกปีนะคะ
ใช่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 
อืม
ทีนี้มาถึงในเรื่องของกิจกรรมกันมั่งค่ะอบจเราดูแลกิจกรรมอะไรกันมั่งในปีนี้คะนายก
จริงๆในองค์การบริหารส่วนจังหวัดเนี่ย ดูแลเรื่องของเรือพนมผาบกทางบกนะครับ
ค่ะ
แต่ก็เรื่องก็มาทำเรื่องงานวัฒนธรรม
ครับ ครับ
แล้วก็มาทำเรื่องของเอาเด็กเนี่ยมาสืบสานประเพณีโดยมีเวทีเด็กมาปีนี้จะมีเวทีเด็ก
อืม
ไว้ไว้เด็กเปิดเต็มที
ค่ะ
เห็นว่าสมัครมาสิบว่า ชุดแล้วนะครับ
อืม
คือให้เยาวชนเราได้กล้าแสดงออกและกล้ากับวัฒนธรรมของเราไว้ได้
ค่ะ
อืมนะครับ
มี มีการประกวดไอ้นั่งนั่งตะลุงโนรานะครับ
อืม
ชิงถ้วย ของนายกรัฐมนตรีเพราะ
ค่ะ
อืม
ปีแล้วนี่ชิงถ้วยผมปีนี้ก็ชิงถ้วยนายกรัฐมนตรีเลยนะครับ
โอ้ในหันเยอะขึ้น
ค่ะ
ครับครับครับ
นะครับอ่า
อืม
เติบโตขึ้น
ปีแรกถ้าจำกันได้หน้าศาลากลางนี่เราแข่งกัน
ใช่
แข่ง
แข่ง
ใช่
นั่งลุงกันนะอืม
นั่งแข่งกันนั่งแข่งมาเรานะ
ครับ
<coughs> นะครับอ่ะก็ในส่วนของอบจเองมาที่ว่านะครับลักๆเลยก็คือเรือพระนะ
ครับ
ปีนี้มากน้อยขนาดไหนกับท่านนายกครับ
วันนี้แค่เราเตรียมพร้อมไว้แค่กับสมัคร
อืม
รอยเก้าลำพร้อมกับเรือนำอีกสามลำก็รอยสิบสองวัน
ร้อยสิบสองวัดนะครับ
วันนี้ ถ้าใครมาก็ได้ทำบุญรอยสิบสองวันแน่นอน
ค่ะ
อืม
นะครับ
อ่า
อืมนั่นคือจำนวนเรือพระใน
ใช่
ครับ
ปีนี้เนี่ยค่ะท่านนายกคะทีนี้ค่ะเราก็แค่แค่วันเข้ามาแล้วนะท่านนายกตอนนี้ความพร้อมของแต่ละกิจกรรมที่เราดูแลเนี่ย
ใช่ใช่
อืม
มีความพร้อมพันธุ์พืชแล้วก็เราได้ร่วมมือกับหน่วยงานไหนบ้างอะคะ
ครับ ความพร้อมนี้ผมมั่นใจถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ค่ะ
แต่ว่าอาจจะว่าจำนวนคนหมาเนี่ยเดี๋ยวเราไปแก้ไขห้าเปอร์เซ็นต์นั้นเราก็ไปแก้ไข
อืม
ค่ะ
ผมก็ได้ร่วมมือครับทุกภาคส่วนไม่ว่าผู้ว่า รองผู้ว่าราชการจังหวัดไม่ว่าผู้กับผู้การนะครับในการช่วยอำนวยความสะดวกของประชาชนแต่ก็ เรือผาแกเราต้องต้องขับเคลื่อน
ค่ะ
ครับ
จะพยายามทำให้เสร็จก่อนหกโมงนะครับนี่คือเป้าหมาย
อืม
อ๋อ
สำคัญ
ค่ะ
เพราะปีที่แล้วเนี่ยเราเนี่ยถึงเก้าเก้าโมงกลางคืนคือว่า
โอ้ลากันขำเลย
ค่ะ
อ่า
อืม
อืม
คือสามทุ่มแล้วยังไม่ยังไม่ได้เสร็จซึ่งเรามีความรู้สึกว่าประชาชนอ่ะเหนื่อยล้านะแล้วก็ก
ลองดู อืม อืม
็
นางรำมาได้กันเหนื่อยนะท่านนายกนะ
ไม่ได้กินข้าวพวกไม่กินข้าวแก่บ้าน <laughs> นะครับ
<laughs> ครับเพราะปีนี้เนี่ยตั้งใจไว้ว่าจะทำเรือได้ละให้เสร็จกันหกโมงเย็นนะเพราะฉะนั้นก็ต้องมีการปรับแผนกันพอสมควรนะครับปันปรื้อบ้างกับนายกกับจอดเรือตรงไหนประจำปีนี้ตรงไหนปันปรื้อปีนี้
ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่ ก็จอดเรือ ที่เดิมนะครับแต่ก็ผ่าน จอดเรือที่
หน้าศาลากลาง
หน้าสารกลางแล้วก็
ค่ะ
ผ่านครับไอ้ไปมีที่มีอัศจรรย์ให้ให้ประชาชนมาดูแต่
ครับ
อืม
พบว่า น่าจะไวตรงแค่ว่าถ้าเราไม่ติดขบวนได้นะแต่ก็ปล่อยผมว่าขบวนไม่เกินสิบนาทีนะ
ค่ะ
โดย
คือคือคือปีนี้ปีนี้เนี่ยขบวนเทศบาลหกลำทางเรือเทียนเนี่ยเขาจะไปก่อน
ใช่ใช่ใช่ เขาใช่ใช่ใช่
อ่าจะไม่มาอยู่พร้อมมันมา
อืม
ใช่ใช่
ไม่ว่าปีที่
ปีก่อน
ใช่ใช่
แล้ว
อ่าเพราะ
ใช่
อืม
ฉะนั้นเนี่ยก็เลยจะทำให้เร็วขึ้นเมื่อที่ท่านนายกว่าผัน
ใช่ใช่
ค่ะ
เพื่อให้ย้ายเสร็จถึงหกโมงนะ
หกโมงครับ
อ่าเพราะในของเราของอบจที่รับผิดชอบในส่วนของร้อยสิบสองลำเนี่ย
อืม
ครับ
จะมีประรำพิธีเปิดอยู่ที่บริเวณหน้าศาลากลาง
สากสากลาง
ค่ะ
ตรงนั้นจะมีผันพืชมั่งมีโชว์ได้มั้งครับตรงนั้น
สากลางเนี่ยจะมี ถ้ากลางคืนเนี่ยจะมีเวทีเด็กเอาเด็กมาซึ่งว่าชุดกลางวันเนี่ยเวทีเปิดเนี่ยเราจะจะมี
ค่ะ
อืม
คณะกรรมการให้คะแนนถึงหน้าซากลางเลยนะหน้าให้คะแนนซากลางเลยวันนั้นคุณเริ่มต้นทำไม่ดีตั้งแต่ตรงเริ่มต้นเลย
โอ้ให้ตรงนั้นเลย นั่นแหละ
อืม
นะครับ
นี่นี่หนังรำแอบบน
เออ
ได้ได้รู้ได้รู้นะ
หน่อเมื่อน ไม่หนังรำบนหน่อเมื่อนแล้วท้าย
เออ
อ่า
คะแนนแต่ต้นต้นนั้นหน้าอย่างช่วยอยู่
เออไม่เออใช่เม็ดแรงนู่นก็ไปให้คะแนนกลางลำนู่นเม็ดแรงเร็วเออใช่
ครับ เม็ดแรงแล้วรำรำเดินหน้าถอยหลังแล้ว
ใช่ใช่
อ่าเพราะฉะนั้นเรือพระทางนางรักนางรำนี่คือเตรียมตัวตั้งแต่จุดปล่อยตัว
อ่า
ใช้จุดปล่อย
ได้เลย
กะ
ด้วยเลยครับเพื่อเพื่อให้เขาตั้งใจให้เต็มที่นะครับ
อืม
บอกได้ไหมกรรมการมีกี่กี่จุดกับท่านครับ
เพราะมันไม่ไม่กล้าบอกเพราะเราเราเรื่องเรื่องนี้ใช้มาตรฐานความเท่าเทียมกันนะ
โอ้ยกไปแล้วก็
ค่ะ
อืม
ความเท่าเทียมผมจะมีมีการเซ็นไส้นะครับ
อืม
ครับ
เพราะว่าองค์การบริหารส่วนจังหวัดตั้งงบประมาณไว้ตั้งล้านเจ็ดนะ
ค่ะ
ค่ารางวัลนะครับ
ล้านเจ็ดกลางล้านเจ็ด
โอ้โห
โอ้
เนี่ยเราก็เรือตอนนี้พัฒนาแต่ลำลักลานแต่ลำรับลานไป
แข่งกันเลยเนาะ ลักลานพี่แข่ง
ยังไงนี่หนังลำเนี่ยจะขั้นนั้นไง
อืม
โอ้โห
คุณมาเลย นะคุณมาเลย
เพราะนี่รางวัลก็มีทั้งเรือขนาดใหญ่ขนาด
อืม
เอ่อกลาง
กลาง อ่าอ่าเรือขนาดใหญ่ขนาดเล็ก
คณะกลางอ่ะ
ขนาดเล็กและสร้างสรรค์
เอ่ อความคิดสร้างสรรค์
อืม
สามสามรางวัลนะเรือนี่เรือนะครับ
ครับครับ ครับ
ค่ะ
ขบวนก็มีรางวัลเหมือนกัน
ใช่
หนังหนังรำ
แยกไปแล้วนะ
อืมแต่ก็ผมกับบังใช้วิธีที่ให้องค์การไอ ท้องถิ่นย่อยๆเนี่ยมันองค์การบริหารส่วนตำบล
ค่ะ
อืม
เทศบาลตำบลเนี่ยสามารถใช้งบประมาณได้ให้เพื่อให้ความสุขกับประชาชน
อืม
เมื่อก่อนเนี่ยเขาเลยอู้เขาเลยกันปั๊มข้อกันทั่วบ้านทั่วเมืองนะ
อืมอืมอืม
ค่ะ
ประชาชนซึ่งต่อไปเนี่ยเราจะใช้คำว่า เอ็ม โอ ยู กันโดยใช้คำสั่งของจังหวัดเนี่ยในสร้าง
ค่ะ
เอ็ม โอ ยู ขึ้นมาเพื่อให้ท้องถิ่นช่วยอำนวยความสะดวกในงบประมาณแค่สมควรจะช่วยเหลือประชาชน
ท่านท่านก็บอกกำลังบอกวัดที่อยู่ในอบตวัดอยู่ที่เทศบาลตำบลปะเนี่ย
ครับครับ
เขาสนับสนุนงบให้เรือพระไม่ได้
ใช่เมื่อก่อนนะแต่ตอนนี้ได้อืม
เออเมื่อก่อนนะ ต้องจะไปโค้ไปร้ายกันมาแ
อืมครับ
อืม
ต่ตอนนี้ได้แล้ว
ได้ได้ได้แต่ก็
โอ้
อ่า
นางรำก็ได้เราไปคือนางรำเนี่ยเราจะไม่มีขาเนื้อแต่เราอาจจะมีขาฉุดนะ
อืม
ช่วย
หาจุดได้
ได้
สนับสนุนไป
แล้ว
ครับ
ส่วนส่วนนาน
ใช่
อันนี้มาจากการผลักดัน
ใช่ใช่เพราะเราต้อ้งทำให้หาดเนี่ยเป็นหาดที่ยิ่งใหญ่ระดับโลกเพราะว่า
โอ ครับ
ค่ะ
มันมี
อืมอืม
จังหวัดเดียวประเทศเดียวที่มา วันเดียวทำบุญลอยวัดไม่มีแค่อื่น
อืมอืม
อืม
ผมไปเทียมโถไม่ได้ถ้าเราใช้เวลาไปลอยวัดเนี่ยถ้าวัดละสิบนาทีคุณของคุณเลยเถอะ
อืม
แต่
อืม
อืม
วัดเนี่ยไม่สิบนาทีเนี่ยวัดต้องครึ่งชั่วโมง
ค่ะ
ก็เอาแต่จอดรถก็หลายนาทีเลยนะครับ
เออเออเออใช่ใช่
นั่นแหละค่ะ
แต่นี่มาทีเดียวนะ
เออเอาเป็นว่าในส่วนของตรงนี้ก็เตรียมพร้อมแล้วเราก็ต้องมารอแลความอลังการของทางเรือทางนางรำนะเพราะว่ามีเงินรางวัลกัน
อืม ใช่ ครับครับ
ครับแต่ที่สำคัญหญิงเนี่ยน้องยิงออม
ด้วยนะคะเอาทีนี้ อืม
รางวัลพระราชทานเลย
นั่นแหละค่ะผันพลือมาค่ะรางวัลพระราชทานของเรา
อืม
รางวัลพระราชทานก็ ก็ปกติแค่กรรมการด้วยแค่กรรมการ
ค่ะ
เป็นถ้วยพระราชทานได้มาเหมือนเดิมนะครับพี่นะ
ถ้วย ด้วยเดิมครับถ้วยพระราชทานเนี่ย
อืม
เพราะว่า อยู่แก่กรรมการวันนี้ เพราะว่าไม่มีใครห้ามไปคือไม่ให้ใครเข้าแทรกแซงใน
คือ
อืมอืม
ในอย่าง
ให้สิทธิ์กรรมการโดยเด็ด
เรื่อง
ใช่
ขาดกันเลย
เรื่องเรื่องพ้นในการตัดสินเนี่ย
ใช่
มันที่ท่านนายกบอก
อืม
ใช่
นะครับว่าเราแน่นอนชัดเจนนะครับแล้วก็เพราะเป็นถ้วยที่สำคัญคือถ้วยพระราชทานจากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพใช่ไหมครับ
ค่ะ อืม
ใช่ใช่
ได้มากี่ถ้วยครับท่านนายก
ได้มา เฉพาะเรือเรือเนี่ยได้มาส่ง
สอง
ค่ะ
ครับครับ
นะครับเฉพาะการประกวดเรือที่
อืม
ครับ
จะลงแข่งขันลงประกวดกันร้อยว่าลำเนี้ยนะครับนะ
ครับ
อืมรางวัลอันทรงเกียรตินะเป็นถ้วยรางวัลพระราชทานนั่นเองค่ะแต่ว่ายังมีกิจกรรมที่น่าสนใจอยู่ด้วยนะคะก็คืออิ่มบุญอิ่มใจวันแรมค่ำเดือนสิบเอ็ด
อ่า อืม
ผันปลื้มมากคะกิจกรรมนี้
ไอ้ได้ลาวนี่ ครับ
ก็เมื่อก่อนเนี่ยปีที่แล้วเนี่ยผมได้ทำถนนกินฟรีไว้
ค่ะ
วันนี้ก็ยังมีนะครับก็เลยจะผู้ประกอบการพวก
อืม
ธนาคารนะพวกต่างๆเนี่ยเคยมีส่วนรวมให้ให้ภาคประชาชนมีส่วนรวมทำถนนกินฟรีแต่ปีนี้เอาไปเอาไปไว้ ตามแรกก็ไว้บนถนนแต่ว่าจริงๆคือปีนี้มันมีปัญหาในเรื่องของการจัดตั้งเรือนะ
ค่ะ
ก็สร้างที่ไม่พอบนถนนก็พาไปไว้
ครับ
เทคนิคนะครับโรงเรียนเทคนิค
อืม
อ๋ออยู่
มีศาลาไว้
อยู่ข้างในเทคนิคเลยใช่ไหมคะ
ครับครับครับ
อ๋อกินฟรีมันเพื่อมีอิ่มอิ่มบุญนี่
ก็มี มีประชาชนแก่ญาติทำบุญก็มาช่วยกัน ผัดไทยบ้างข้าวต้มบ้างไอ้หมูย่างบ้างไก่ทอดบ้างก็ก็ก็ถือว่าให้พอเราที่มาเที่ยวเนี่ยมา
อ่า อ๋อ
ค่ะ
กินฟรีกันนะครับเป็นพื้นที่
จำได้ปีแล้ว
อันนี้คือ
กินฟรี
ได้ไปกิน
เออ
<laughs> ใช่
ได้ <laughs> ไปกินจำได้
อันนี้เฉพาะวันที่ลักเรือใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่
วันที่สิบแปดเนี่ยนะท่านนะ
ใช่ใช่
ไปแต่เราไปอยู่ในนั้นแหละกองกินหมากนี่
<laughs> ถ้าห้ามไม่พอไปเจอกันจริงเทคนิค
ใช่ใช่
นะครับ
ค่ะอ่ะทีนี้ค่ะต้องบอกว่าจังหวัดสุราษฎร์ธานีเราจริงๆเนี่ยเรามีในเรื่องของการท่องเที่ยวเนี่ยไล่ๆด้านกันเลยทีเดียวค่ะแล้วก็นอกจากเรื่องชักพระแล้วเนี่ยค่ะเรามีนโยบายการขับเคลื่อนผันพืชมั่งในการดำเนินงานของอบจสุราษฎร์ธานีเรื่องการท่องเที่ยวค่ะ
อืม
ครับการท่องเที่ยวของการบริหารส่วนวัดเนี่ยกำลังพัฒนาเรื่องการท่องเที่ยวไม่ว่าเที่ยววิถีชีวิตไม่ว่าเที่ยวเที่ยวเพื่อ สุขภาพนะครับ
ครับ
แล้วก็เที่ยวเรื่องเรื่องเรื่อง จุดเช็คอิน
ค่ะ
อืม
ก็พยายามทำทุกทุกมุมของการท่องเที่ยว วางแผนไว้อย่างมากมายแต่ถ้าลาวเรามันเดี๋ยวห้าเดี๋ยวห้าว่าเที่ยงอ่ะ ครับ ความมุ่งมั่นเนี่ยตั้งใจทุ่มเทในเรื่องของการท่องเที่ยวเพราะไม่มีประเทศไหนแค่มีภูมิศาสตร์เมื่อภูมิศาสตร์ชาวสุราษฎร์ธานีนะไม่มีประเทศไหน
อืม อืม
มีเลน้ำจืดมีเลน้ำเค็มนะครับแล้วก็มีโก้ก็อยู่ใน ในเลในเลทางสองเล
อืม
แล้วก็มีทางเชื่อมระหว่าง เอ้ามีสนามบินสองแห่งแต่
ค่ะ
ครับ
ผมอาจจะทำให้เกิดสามแห่งได้กว่าเลยนะมีจังหวัดเนี้ยแค่ว่ามีสนามบินสองแห่ง
อืม
ค่ะ
อืม
มันไม่ธรรมดา
ครับ
โกลอยโกที่อยู่มาสร้างเนี่ยเราสร้างไม่อยู่หนึ่งไม่อยู่กี่ล้านล้านก็สร้างไม่ได้มาอยู่ในพื้นที่ที่เราเนี่ยจัด
อืม
นะเราดูแลอยู่
นะครับอันนี้คือความเป็นพิเศษที่จะต้องส่งเสริมการท่องเที่ยวต่อไปนะครับ
ใช่ใช่ใช่
ค่ะ
นอกจากกิจกรรมที่ขับเคลื่อนกันอยู่ในทุกวันนี้นะครับนะ
ค่ะ
อ่ะอ่านอ่านจากพระมาอีกนิดหนึ่งนะครับผมฟังนิดนึงไอ้คนที่อยากจะไปเลนนั่งนั่งแข่งกันไปได้วันไหนท่านนายก
อืม
วันที่นั่งแข้งวันที่สิบเจ็ดนะครับ
ก็คือคืน
ค่ะ
คือคืนคืนวันที่สิบเจ็ดว่างหนึ่ง
ที่ไป ว่างลาพระนะใช่ว่า
ใช่ใช่
อืม
คืนนั้นคนไปนอนคว้าเรือพระที่หน้าเทคนิคตรงนั้นหน้าสถานการณ์นั้นได้เลนเลย
ได้อยู่
ไม่เงียบนะ
ไม่เงียบไม่เงียบ
อ๋อไม่เงียบ
<laughs>
มีคนซื้อเด็กกันเดียว
ค่ะ
น่ารักเดียวน่ารัก
มีคอนเสิร์ตด้วย
อ่า
อ่า
ปีหน้าจะเอาเด็กนี่มาประกวดกันความคิดสร้างสร้างให้เด็กจินตนาการว่าเรือผาเนี่ยเราจะเติมเต็มได้ไปปีหน้านะถ้ามีโอกาส
อืม อ่า อ่านะครับผมอ่ะสุดท้ายเลยแล้วก็ให้ท่านนายกได้เชิญชวนพี่น้องประชาชนนักท่องเที่ยวนะและก็พี่น้องนะครับชาวสุราษฎร์ธานีที่จะมาร่วมรับพระนะได้เตรียมความพร้อมได้เชิญชวนมาท่องเที่ยวครับเชิญครับ
ค่ะ ค่ะ เชิญค่ะ
ครับ ขอให้ ทุกคนที่เห็น นะครับในเรื่องของประชาสัมพันธ์ครั้งนี้ ผมขอให้ทุกคนเนี่ยชวนกันมา ไม่มีประเทศไหนไม่มีจังหวัดไหนนะครับแค่มาวันเดียวทำบุญร้อยวัดแล้วก็ ด้วยความศรัทธาของประชาชนทางจังหวัดสุราษฎร์ธานีมาเลยว่ายิ่งใหญ่จริงๆคนเป็นแสนคนนะครับมา
อืม
ใครมีแฟนช่วยให้พามาใครมีเมียช่วยให้พามาใครมีอุตสาหช่วยให้มาพามาเพื่ออะไรเพื่อมาเต็มนะครับเพื่อมาเติมเต็มสุราษฎร์ธานีด้วยกันนะครับ
กะ กะ ครับผมเอาเลยครับทาหลูดแดงปัดเกมระเรือจับมือคนที่บ้านมาเลเรือพระประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เชิญชวนโดยท่านพงศักดิ์จ่าแก้วนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับแหลงข่าวชาวใต้วันนี้ต้องขอบคุณท่านนายกนะครับที่ให้เกียรติทางรายการมาช่วยประชาสัมพันธ์ครับขอบคุณมากครับท่านครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ ขอบพระคุณท่านนายกค่ะ
ขอบคุณครับ